สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปงานวัดกันนะ วันนี้มาเที่ยวงานวัด เย้ แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานแล้วนะครับ
กุหลาบก็ขอเรียนเชิญแต่งเสียก่อนได้โชคดีก่อน
มางานวัดนะทุกคน ยังไงเราต้อง
ได้บุญไป
นี่
เพราะมันอยู่ในช่วงเทศกาลปี
เยอะมากอาหารด้านในเยอะมากจริงๆ
ตกน้ำ นะ
ไปต่อ
ถวายแล้วขอให้รับ นะ
นี่เลยฮะ ถึงแล้วทุกคน
พอพูดเป็นประสงค์จะออกนะ ประสงค์จะได้พูดเก่งๆว่า
ตัวเลขไม่ออกทุกคนได้นี่มา 2 อัน
จะได้เกิดใจบุญนะครับ จะมาร่วมบุญมาหลานสาวคนเก่ง
สวยได้อะไร เหมือนกันเลย
วันนี้มา ดังขึ้นด้านดอกไม้ธูปเทียนทอง
โอ้ตรงนี้มีควายนะ แล้วเป็นวัว
แต่คุณพ่อก็เดินกันตลอดนั้นก็จะซื้อมาด้วยคนเดียวก็ไม่ได้ อยากให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องการได้ทำบุญเพื่อเป็นเจ้าภาพก็มาไป นะครับแล้วฉะนั้นเอาตามแต่นะฮะคิดว่าเราทำบุญจะมากจะน้อยตามแต่กำลังศรัทธาของเราที่มาเป็นแบงค์กัน
มาก็ขอเรียนเชิญกันเช่น
หลังจากที่เราให้อาหารวัวอาหารควายมาเรียบร้อยแล้วเรามาทำบุญกันต่อนะทุกคน
นะ แล้วก็สมาบุญกับหลวงพ่อคุณพี่เสริมศรีเสียงสันนะครับนะ
เสียงมันจะดังหน่อยนะ
ได้ถวายหลวงพ่อกุหลาบนะครับเพื่อใช้จ่ายภายในบริเวณวัดบางเป้ 7,000 บาทแต่ความสุขพบแต่ความเจริญสังจงมีแต่ความสุขพบแต่ความเจริญ
ตรงนี้จะเป็นโซนทำบุญลงศพนะครับทุกคนแล้วก็จะหยอดเหรียญไปนะแล้วก็จะมี พระที่ตามประจำวันนะครับวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยไล่ไปนะครับก็จะ มีให้หยอดนะครับทำบุญปกติเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อ ใช่เราจะไปเดินกันต่อเพราะว่าตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บเราทำกฐินใช่ไหมจะมีกฐินถ้าเป็นพวงกฐินยาวมาเราก็สามารถที่ทำกฐินได้นะครับ
นะครับแล้วจะเป็นร้านเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ จะเป็นร้านก๋วยจั๊บ นะครับเป็นร้านค้าของทางวัดบ้าอะไรไม่รู้อะไรนะ
ไม่ดีผู้พิการทางสายตานะครับนะ ขนมอะไร อัน
คนเยอะมาก
นะอันนั้นข้าวเหนียวแดงแล้วก็ทางนี้วุ้น
ส่วนผมเหรอ
เนาะ เอานี้เธอเลยครับท่านที่มากันแล้วแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้มานะครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ชื่นใจ
ที่จะติดพระป่ารอย
หลังจากที่เราทำบุญเสร็จเราก็จะเดินเข้าไปในตัววัดทางขวามือนะครับก็จะมีร้านอาหาร ร้านขายของร้านขนมร้านของเล่น สารพัดร้านเยอะมากร้านอาหารเยอะมาก ที่ผมไปลองดูนะก็คือผมก็ไปกินเดี๋ยวผมจะกินไอติมนะทุกคนเดี๋ยวรอดูไอติมได้เลย แต่ตอนนี้ก็จะค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะนะครับ จะค่อนข้างเกรงใจในการถ่ายเขาหน่อยเป็น ให้ไม่น่าเกลียดนะก็เลยถ่ายไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับ โอเคครับทุกคนเกมแรกนะที่เรามาเล่นเป็นเกมยิงปืนแก๊ปนะในปืนมี12นัดนะครับ เราต้องเล็งดีๆนะเล็งไปที่ตรงกลางเห็นปะมันจะมีตรงกลางเดี๋ยวผมจะภาพจากซูมไปนะครับอันนี้แฟนผมกำลังยิงอยู่นะ ดูแขนเขาเห็นปะ เสร็จปุ๊บอันนี้ผมยิงละ นี่เป็นตาผมแล้ว ตรงกลางนะครับมันจะมีเป็นรูปดาวฮะ สังเกตดีๆมันจะเป็นรูปดาวใช่ปะแล้วเราก็ยิงไปเรื่อยๆ มันหมายถึงว่ายิงเป็นกรอบกลมๆใช่ไหมแล้วก็ยิงให้ตัว ให้กระดาษมันขาดแล้วเราจะได้ของรางวัลมาซึ่งแม่งยากมากอันนี้เป็นเกมที่2ครับ เป็นเกม ยิงจุกน้ำปลาใช่เป็นปืนสั้นเป็นไม่ใช่ปืนสั้นนะจะเป็นปืนยาวนะครับเป็นยิงจุกน้ำปลาปกติเลย ก็จะมีตุ๊กตา
ไม่โดนนะฮะ
ตรงเนี้ย เห็นปะ
โอ้ยมันไม่ขยับเลยว่ะ
เวลายิงอะครับทุกคนที่ผมสังเกตนะเวลายิงเว้ยไม่ต้องยิงมันต้องยิงตรงหัวไปปลายหัวไปเหมือนตบเหมือนเถิดไปข้างหน้า
อืม
ถ้าเรายิงเงี้ยมันจะได้แต่ถ้าสมมุติว่าเรายิงแบบ เอาไปจอเอ้ยหรืออะไรเอ้ยมันสูตรมันเสียครับเราต้องเล็งดีๆอย่างแฟนผมยิงนะแฟนผมยิงพวกเขาก็ยิงปะเขาก็พยายามยิงมันก็จะ
แน่น แน่นแน่น โอ้
นั่นแหละมันจะเฟลแต่ถ้าผมยิงปะโดนเลย เพราะผมเล็งหัวไง อันนี้ผมไม่ได้เก่งนะทุกคนอันนี้คือผมมั่วนะแต่มันดันโดนเว้ยผมก็ยิงแต่หัวยิงแต่หัวมา
คนดูเหงื่อผมเลยเมื่อกี้ไปเล่นยิงนั้นมา โคตรมัน แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ตกให้ไม่งั้นได้รางวัลแล้วนะ
ตรงนี้เป็นร้าน10 บาทนะทุกคนตอนนี้คุณหญิงเขาก็ช็อปไปเรื่อยฮะก็เพราะว่าของในร้านมัน10 บาทหมดเว้ยเยอะมาก
ได้นี่มา หมด เยี่ยม
แล้วแต่พี่ชอบข้างล่างก็เลือกได้ข้างบนก็เลือกได้ทุกตัวเนี่ยตัวไหนก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหลไหล
ตัวใหญ่ลูกละ40 บาท
ตอนนี้ผมเดินมาถึงด้านหลังงานแล้วนะน่าจะโซนสุดท้ายละ แต่ยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยววันนี้ว่าจะเล่นไอ้ตัวยิงตัวยิงยิงไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรยิงยิง อยากได้ตัวบนอยากได้ตัวบน อยากได้ตัวบนอยากได้ตัวบนตัวบนปะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาเสียดายไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเซ็งมากเลย ส่วนตรงนี้เป็นโซนรำวงนะทุกคนจริงๆเพลงมันต้องมันกว่านี้นะแต่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราเอาใหม่
โอเคครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนไปเดินเที่ยวตลาดนัดสนุกกันไหมฮะได้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ